สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ JEEPTECH แกะของลงเลยนะครับ วันนี้เราจะมาประกอบ InWin นะครับ ในส่วนของตัว บี วัน นะครับผม ก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ เล็กแค่นี้เองนะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เห็นไหมใส่ด้วย เห็นหน้า เห็นกล้องทุกอย่างเลย โอเค ก็วิธีเปิดนะครับ ก็ถอดน็อตสองตัวออกนะครับ แล้วก็ดันขึ้นตรงนี้นะครับ อืมครับ เขาเซว่าดันตรงนี้อ่ะเขาดันโอเค โอเค ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า InWin นะครับ ใช้สายยางนะครับ ยาง ยางมัดผมอะ จังซีนะครับ ในการมัดสาย เฮ้ย แบบ จริงเหรอ จริงเหรอ โอเคครับผม ก็มาถึงในส่วนของตัว power supply นะครับผม แล้วก็สายมาอย่างนี้นะครับ โอเค เราพยายามละละสายก่อนนะครับ มาดูว่าเขาให้ตัวอะไรมาบ้างนะ โอเค ก็เป็น นี่ก็เป็น audio ธรรมดานะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัว SATA adapter แน่เลย ที่จะไปจ่ายไฟให้ข้างหลังนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาย ยี่สิบสี่ พินธรรมดานะครับผม อันนี้ก็เป็น SATA adapter ครับ รับไฟนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็น ซี พี ยู นะครับผม การ์ดจอไม่น่าใส่ได้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นไอตัว ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี เหมือนกันนะครับ ในเมื่อเราเคลียร์สายทั้งหมดออกแล้วนะครับ อันนี้จังอะไรเอ่ย สายกราวนะครับ โอ้โห แจ๋มมาก ให้สายกราวมาด้วย อันนี้ก็เป็น ซี พี ยู case fan ธรรมดานะครับ โอเค ข้างในก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตัว power supply นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังน่าจะเป็นน็อตตัวนี้ สองตัวนี้นะ จะเปิดฝาหลังได้ ไหนๆก็เป็นรีวิวเนาะ เปิดให้หน่อยก็ได้ คือ ผมคิดว่าเราประกอบคอมเครื่องนี้เราอาจจะไม่ต้องเปิดฝาหลังเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่น่ามีอะไรให้ทำ เพราะว่าเต็มที่เราก็ใส่ เอส เอส ดี นะครับผม โอเค ถ้าถอดฝาออกมานะครับ ก็ในคลิปที่แล้วเนาะที่ผมบอกว่าตัวสติกเกอร์ที่เขาแถมมาเนี่ยเอาไว้ปิดตรงนี้นะครับ ก็คือถอดไอ้นี่ออกนะครับ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ที่ผมบอกว่าเป็นกันลื่นนะ ก็คือถ้าคุณจะไม่วางแนวนี้เลยเนาะ คุณก็ถอดไอ้นี่ออกแล้วก็แปะสีดำเข้าไป มันก็จะดูเนียนตานะครับผม ด้านหลังก็เป็น เอส เอส ดี adapter ปกตินะครับ โอเค เปิดไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ผมจะเอาอะไรเข้าไปยัดไว้ในเคสนี้ครับ ไม่อยากเชื่อนะครับ เคสแค่นี้ สามพัน กว่าบาทเนาะ คือเราซื้อดีไซน์นะครับผม ต้องยอมใจเขาจริงๆ อ่ะ ตัวที่เราจะใส่นะครับ ก็คือเจ้าตัว ไอ สาม นะครับผม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า โอ้ อ่านยากมากเลยรุ่น นะครับผม ก็เพราะว่าหนึ่งนะครับ ก็งบประมาณเราอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ต้องการเล่นเกมนะครับ แค่อาจจะเล่นหุ้นนะครับ แล้วก็ให้คอมมันเร็วเหมือนคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นะครับ ซึ่งปัจจัยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ เขาเรียกว่า เอส เอส ดี นะครับผม ที่ทำให้คอมมันเร็วนะ แค่นั้นเอง อ่ะ เปิดขึ้นมา กล่องก็ดูแบบ อ่ะ พอได้แหละ อ่ะ คืออย่างน้อยคุณซื้อของคุณได้พัดลมไง <laughs> นี่ ไอ สาม สุดจุดจับ ขโมยเขาไปดีไหมวะ <laughs> จริงๆก็อยากได้นะครับ แต่ว่า อ่ะ อย่างน้อยเขามาเป็นอุตส่าห์มาให้เราประกอบนะครับ ก็คือเราก็ได้ถ่ายคลิปนะครับ เขาก็ได้คอมพิวเตอร์ ผมก็ win-win นะครับ โอ้ย วางไม่ได้ที พอดี <laughs> เอามาวางตรงโซฟานะครับ อันนี้หน้าตานะครับ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า สามจุดเจ็ด นะครับผม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัวพัดลม อ่ะ ดูกันนะ <laughs> อะไรวะ แกะมาตั้งนาน เขาเรียกอะไรประกอบคอมมาตั้งเยอะแล้ว ดันหาทางเปิดไม่เจอ โอ้ย ว้า ว้า นะครับ เป็นพัดลมแบบใหม่ของ Intel นะครับผม ซึ่งแบบเก่านี่ก็หน้าตาแบบทุเรศทุรังนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเนาะ เราไปดู <laughs> อันนี้แบบใหม่เลยนะ ก็ดูฟรุ้งฟริ้งนะครับผม โอเค ซี พี ยู ว่าไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับที่เราเลือกมาใส่นะครับ ก็ในงบ หมื่นห้าพัน นะ ไอ ซี พี ยู นี่มัน ซี พี ยู นี่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็น แรม นะครับ อ่ะ เขาอาจจะแกะแปะวอยนะครับผม ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันนะครับ ก็แบบนี้ ไม่มีอะไรครับ สิบหก กิกนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานวันนี้วันพรุ่งนะครับ วันพรุ่งนี้ <laughs> ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนบอร์ดตัว ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ บี ห้าหกศูนย์ นะครับ คือจริงๆแล้วผมว่าเขาไม่ต้องทำถึงรุ่นซีรีส์ B ก็ได้เนาะ เป็นพวกแบบตัว H ตัวอะไรแบบเล็กๆไปเลยดีกว่า มันไม่ต้องทำ พี ซี บี เต็มไปละยุคนี้นะ ถ้าคนจะประกอบแบบทำงาน พวกใช้แบบว่า กิ๊กก๊อกอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องทำเมนบอร์ดตัวเต็มหรอก ทำตัวเล็กๆมาดีกว่า มาขายพวกผมดีกว่า ผมชอบ อ่ะ ตัวเมนบอร์ดก็แถมสาย SATA มาสองเส้นนะครับผม แล้วก็แถมตะเกียบนะครับ เอาไว้กินมาม่านะครับ เวลาที่เราซื้อ อันนี้เป็นเสา Wi-Fi นะครับผม ว่าไปนะ แล้วก็หมุดยึด เอส เอส ดี สองตัวนะครับผม มาดูตัวเมนบอร์ดกันหน้าตาเป็นไงบ้าง เมนบอร์ด สามพัน กว่าบาทนะ ไอ ที เอ็กซ์ บี ห้าหกศูนย์ ให้มาครบไหม นะครับ นี่ SATA สี่ช่องเลย แล้วก็ใส่การ์ดจอ ได้นะ ถ้าไม่ใช่เคสนี้นะ อ่ะ แล้วก็มี เอ็ม ดอท ทู ให้หนึ่งตัว ตัวนี้มีให้หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัว โอเค ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวเราซื้อ เอส เอส ดี มาใส่ให้เขาอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ชิปเซ็ตก็ย้ายอยู่ตรงนี้ อู้เป็นซิงค์แบบเย็น จับนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ แสดงว่า ไอ ที เอ็กซ์ นี่น่าจะ ร้อนพอตัวนะครับ ก็เลยใส่มาประมาณนี้ ตัวอันนี้ น่าจะออกได้สองจอเนาะ ก็มี DisplayPort กับ เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ แล้วก็มี ตัว เคสข้างหน้า ข้างหน้าเคสของเรามีแค่ช่องเดียว ยู เอส บี เขาให้มาสี่ช่อง ก็น่าจะพออยู่ จริงๆนะผมว่าใส่พวก ยู เอส บี Wireless เมาส์คีย์บอร์ดหนึ่งตัว แล้วก็เป็นคอมคาราโอเกะไปอ่ะ น่าจะลงตัวนะครับผม โอเค เรามาประกอบอะไรได้ที่ประกอบไปก่อนแล้วกันนะครับผม ระหว่างรอ เอส เอส ดี นะครับ อ่ะ เราเปิดขึ้นมานะครับ เราเช็คนี่ก่อน นะครับผม เช็คขาก่อน เช็คขากันก่อนนะครับผม อันนี้ท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นพยานให้ผมแล้วกันนะครับ ว่าเรา ได้รับมาขาอย่างสวยปกติดีนะครับ โอเค แหม ตื่นเต้น เหงื่อแตก ไม่เคยประกอบคอมมาก่อน ทุย นี่นะครับผม เราก็ทำการวางลงไป ไม่มีอะไรยากนะครับผม ยาก เขาเรียกอะไร ง่ายนิดเดียว เพราะว่าที่เหลือยากหมดนะครับผม วางไปประกบ เวลาที่เรากดครั้งแรกมันก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำการฝืนมันนะครับ แค่นี้นะครับผม แล้วก็ ทำการใส่ ซิงค์คิงคิงนะครับผม โอเค เรามาดูกันก่อนว่า ตัวซิงค์นะครับ ขออภัย ตัว ซี พี ยู fan อยู่ตรงไหน ซี พี ยู fan อยู่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่เคสแฟน chassis fan ตรงนี้ โอเค ขอโทษทีนะครับ ลืม ลืมปรับแก้ซูม โอเค ถ้าเมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ <laughs> โอเค โอเค นะครับ เราก็ทำการ สวมเจ้าซิงค์ไปนะครับ คือซิงค์มันรมดำมา คือมันแบบข้างจะเฟี้ยวเงาะ นะครับผม แล้วก็ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ไม่มีอะไรมากก็สวมให้ตรงรูแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปนะครับ ปึ๊กปัก ปึ๊กปักนะครับ ได้ยินเสียงปึ๊กปัก แล้วก็มาดูนะครับว่า ว่าไอตัวหมุด สี่ช่องนี้มันเรียบร้อย คือถ้าแบบประกอบคอมของคนที่ไม่ได้มีไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้พวก พัดลม อ่า ชุดระบายความร้อนของตัว K อะไรพวกนี้ คือผมสบายเลย ให้ประกอบคอมแบบ ออฟฟิศ ออฟฟิศ อะไรเงี้ย คือมันง่าย คือคุณไม่ overclock คุณก็เอา พัดลมเดิมเนี่ย จบ ตะมุตะมิ ประหยัดตังค์ด้วยครับ นี่นะครับ เสียบแค่นี้ เก็บสายสวยงาม เฮ้ย <laughs> หานะ คือเมื่อกี้ในความรู้สึกผมนี่คือกลัวว่ามันจะ ติดแรมนะครับ คือเรา ปัดสายมาทางนี้ไง แต่ไม่น่าเป็น ไม่น่าติดหรอก เพราะว่า คนเขาก็น่าจะคิดมาแล้วล่ะ ว่า ออกแบบมา ใครมันจะไปบ้าใส่แบบ Noctua ตัวเท่าควายกับบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ วะ ถูกไหม ที่ใส่แรม นะครับ หลับตาใส่ยังได้เลยนะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วกด นี่นะ ถ้าสมมุติว่านะครับ พี่ พี่ที่เขาสั่งประกอบเขาให้งบผมมาอีกสัก เจ็ดแปดร้อยนะ ตัวแรมเนี่ยอาจจะได้พวก Trident Z นะครับ เป็นตัว G-Skill ที่แบบว่ามันจะมีไฟมุ้งมิ้งนะครับ แล้วมันจะสะท้อนทะลุออกมาจากกระจกของเคสเนาะ แต่ไม่เป็นไร ดำปีก็ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับผม เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค มาต่อครับผม ก็อันนี้นะครับ สีดำแบบนี้ นี่ แปะเข้าไป เนียนนะ เนียนเนียน อารมณ์เหมือนเป็นแผ่นพลาสติก ตอนแรกก็นึกว่ากันลื่นนะครับ โอเค นะครับ น็อตสองตัวนี้ เราปิดฝานะครับ น็อตสองตัวนี้สำหรับปิดฝาหน้า แล้วก็น็อตชุดนี้นะครับ ก็สำหรับยึดเมนบอร์ดนะครับ คือให้มาแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อาจจะขยันก็ เดี๋ยวจะมี test นะครับ ว่าเล่นเกมอะไรได้ยังไงบ้างนะครับ นี่เรามาใช้แค่นี้พอละ นะครับ โอเค ว่าไปนู่นนะครับ อ่ะ เรามาลอง ใส่ตัวตัวเมนบอร์ดลงไปก่อนดีกว่านะครับ อ่า เกือบ ลืมไม่ได้เลย <laughs> นะครับ Black ไอ โอ Panel นะครับ คือทุกครั้งที่ประกอบคอมนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ จะลืมใส่อยู่ประมาณ ห้าสิบ ครั้งครับ บางทีเราต้องแบบถึงขั้นถอดออกมาใส่ <laughs> ถอดเมนบอร์ดออกมาใส่ใหม่เลยนะครับ คือจะไม่ใส่จริงๆไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ว่ามันแบบ มันแสดงถึงความแบบมือเป็นมืออาชีพอะ อ่ะมันนั่นกดดังแป๊กแป๊กมันจะฝืนๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ไม่แน่นนะ ถ้าเราใส่ไม่แน่นเนี่ยจะมีปัญหาเวลาเสียบช่องนู้นช่องนี้นะครับ ก็เสียบให้แน่นแล้วกัน โอเค ดูทรงแล้วมัน มันไม่อยู่กับที่แน่นอน เดี๋ยวค่อยมามัดให้มันอีกทีนึงนะครับ โอเค จับเมนบอร์ด ปรากฏว่านะครับท่านผู้ชมพูดมาตั้งนานนะครับ ไม่ได้กดอัดนะฮะ <laughs> อันนี้เราก็ทำการเอาเมนบอร์ดยัดเข้าไปนะครับผม ใส่ Back ไอ โอ Panel นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมลืมบ่อย นะครับ เมื่อกี้ต้องพูดซ้ำกับแบบเมื่อกี้เลย <laughs> ลืม เมื่อกี้เราใส่น็อตไปสองตัวแล้วครับ มุมซ้ายกับมุมขวานะครับ แล้วก็ทำการปลดสายพัดลม แก้นิดนึงก่อนจะประกอบคอมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาอาจจะเอาในส่วนของ ไอ เอส เอส ดี จากเครื่องเหมืองของผมมาใส่ก่อนนะครับผม อันนี้อย่าลืมชี้ให้ดูนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นพัดลม InWin นะครับ ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ แต่ข้างล่างนะ ข้างล่างนะครับ ให้ฟิลเตอร์ให้นะครับ กันฝุ่นนะครับ เวลาที่วางแนวตรงเนาะ โอเค ค่อนข้างจะใส่ใจนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ในวันนี้เนาะ ครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับก็คือเคสหลังที่เราประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือขันน็อตอีกสี่ตัวนะครับผม พอดีผมลองหาสายทางที่มันเป็นไปได้นะครับ ที่จะให้พัดลมตัวนี้ก็ทำงานแล้วไม่ติดนะครับผม แล้วก็สายต่อ ซี พี ยู นะครับ พยายามลอดไปข้างหลังแล้วนะครับ มันไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวนะครับ แล้วก็สาย Audio นะ มาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวสาย power นะครับ คือแบบ ไม่รู้จะไปหาที่ที่มันแบบ เก็บตรงไหนแล้วนะครับ ก็คือพยายามลอง งัดแล้วครับ คือ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าปิดเคสแล้วมันน่าเกลียดไหมนะครับ เคสอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เห็นอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดเคสแล้ว พอได้ พอได้นะครับ สำหรับ มือใหม่นะครับ สาย ไอ ที เอ็กซ์ นะครับผม skill การเก็บสายนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในขั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับ ให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็มีตัวอะแดปเตอร์สายข้างหลังแล้วนะ ตัวนี้อยู่ คือที่ใส่ไว้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าในอนาคตนะ พี่ พี่เขาจะใส่ เอส เอส ดี เพิ่มอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถนำมาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบ เสียบก็ได้สองตัวนะครับ ทีเนี้ย คือถ้าเราวิดีโอไปบริการเขาเนี่ย เขาพอจะเสียบเองได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราถอดตรงสายนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วเราไม่ได้เสียบไว้รอเขาเนี่ย ให้เขามาแกะด้านหน้าเนี่ย แล้ว อื้อหือ ผมก็ว่าน่าจะ น่าจะมี มี มีเหลืองนะครับ มีงานยากอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้ power supply ก็เป็น สองร้อย วัตต์ แปดสิบ โกนะครับ ก็สามารถหารุ่นดีๆ ตัว ซี พี ยู รุ่นที่ดีกว่านี้ แรงกว่านี้มาใส่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่น็อตก่อนนะครับ ที่จะมาใส่ก็เป็น บุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม เหนื่อยจริงๆนะครับผม ถ่ายคลิปก็มีปัญหาอะไรว่าไป หลายรอบถ่ายหลายเทคมากนะครับตัวนี้ ตกอีก ขยับขยับนิดนึงนะลูกนะ อ่ะ โอเค ขอบคุณครับลูก นะ พอขออุ้ย อ่า มีแม่เหล็กนะครับผมตัวไขควงตัวนี้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ คลิปมีปัญหาอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็คือระหว่างที่ประกอบเข้าไปเนี่ย ขันน็อตอะไรเนี่ย คลิปเสียหมดเลยครับผม ก็เลยเอาเป็นว่าเพิ่งมารู้ตัวตอนที่มานั่งเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผม คือจะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ ผมได้นำ เอส เอส ดี มาเสียบนะครับผม แล้วก็ เอามา ลองนะครับ เปิดคอม ดูนะครับว่าข้างในการทำงานมีสายมีอะไรที่ต้องเก็บมีปัญหาอะไรไหมนะครับผม แล้วก็ ให้มาลองเทียบกับเจ้าตัวพ่อมันนะครับผมก็คือ ซี เจ็ดร้อย พี นะครับ Cosmos ของผมเองนะครับ ก็ดูแล้วว่ามัน <laughs> แตกต่างนะครับผม เดี๋ยวพอจะ ที่จริงก็ปิดฝาให้ดูแล้วนะครับ แต่ให้ดูอีกรอบนึงครับ ระหว่างที่ปิดฝานะครับ มันความรู้สึกอะมันเป็นเหมือนกับ เฟอร์นิเจอร์ยังไงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับผม ฝาปิดเข้าไป บีบแค่นั้นเองครับ ปรับ แค่นี้เองครับ เข้าล็อกแล้ว นะ คือแบบว่า พูดไงดี ถ้าสมมติว่าวางบนบ้านของคุณนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบ อีกอารมณ์หนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับผม คือถ้าวางแนวเนี้ย ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ แต่ว่าอารมณ์มันแบบ คุณจะได้เป็นความรู้สึกแบบ เหมือน พี ห้า อะไรเงี้ย นึกภาพไหมฮะ ซูมออกไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร แม่นะครับผม อันนี้ก็ระหว่างที่ กำลังลง driver ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเปิดเกม จี ที เอ ให้ดูนะครับ หรือว่าอาจจะเปิด เป็นพวก โอเคครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของตัว InWin บี วัน นะครับผม คือรูปทรงเนี่ยคือพอได้เลยนะครับผม อ่ะ เวลาเรามองวางตั้งนะครับผม เมื่อกี้ผมทำเป็นแบบวางนอนไปให้ดูแล้วนะครับผม อ่ะ อันนี้คือพี่อ้วนนะครับ เขาอยากได้แบบนี้เลยนะครับผม ก็คือ เขาบอกว่าพี่ชอบแบบ โค้งๆกลมๆว่ะ เขาอาจจะไปเอาไปตั้งที่บ้านเขาแล้วแบบนี้อาจจะสวยก็ได้นะครับ แต่บางคนอาจจะอยากได้แบบแบนนะครับผม อยากจะได้ low profile นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ ท่านเลยนะครับ ที่แบบชอบแบบไหนนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม .a นะครับผม ตอนนี้เนี่ยไอตัวเคสเล็กของเรานะครับ ไอตัว ไอ ที เอ็กซ์ ของเราเนี่ย ตอนนี้ มันทำ frame rate ได้อยู่ประมาณ หกสิบ นะครับผม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยถือว่า มันก็พอเล่นได้นะครับ สมมติว่าคุณจะ ปรับไปแบบว่าเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับผม มันก็พอเล่นได้ครับ กับจอ ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ย ไอ้สี่สิบ สี่สิบเก้า นิ้วเนี่ย มันอาจจะใหญ่ไปภาพอาจจะดูไม่ค่อยคมนะครับ แต่ถ้าไปเล่นเป็นจอ หนึ่งพันแปดสิบ ทั่วไปเนี่ย เอฟ พี เอส ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยมันพอได้เลยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลองกับเกม จี ที เอ เกมนึงแล้วกันนะครับผม อันนี้ยืนยันนะครับว่า เล่นได้นะครับผม ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ นะครับผม ตอนนี้ พยายามจะเดินมานิดๆหน่อยๆนะครับผม เอฟ พี เอส ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ อยู่ประมาณ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็พอเล่นได้นะครับผม สำหรับผมนะ ก็คือสำหรับใครที่ไม่คาดหวังอะไรมากนะครับ กับกราฟิกประมาณนี้ normal อะไรเงี้ยครับ อ่า หรือว่าแมปอื่นที่ไม่มี particle อะไรมากมาย อาจจะ อาจจะดูสดชื่นกว่านี้นะครับผม แต่ตอนนี้มันก็คือได้ ได้ประมาณนี้ครับ ยี่สิบหก นะครับผม ก็ใน choice ที่ ที่เราบอกว่าจะเอาไปดูหุ้นนะครับ แล้วก็ไม่เล่นเกมเลยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ จี ที เอ นะครับ เล่นได้นะครับผม มันไม่ได้แย่แบบ คือ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า มันเป็น mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับผม แต่เล่น จี ที เอ ได้นะครับผม แล้วก็ แรกประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม โอเค อ่ะ ทรงผมแบบ สุดจ้าบเลยอะฮะ <laughs> อายชาวบ้านก็เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรฮะ เพื่อ เพื่อเป็นการตัดสินใจของพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แบบว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าอ่ะมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็น Intel นะครับ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผม เรามาลอง bench กันดู อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่า แล้วเรามาลอง bench กันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณไหนนะครับ กับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผม อ่ะ อ่ะ straight เลยนะครับ ไม่ใช่ อ่า หกพันเจ็ดร้อย เค เนาะ อ่า หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับผม ตอนนี้นะครับ คะแนนนะครับ คะแนนนะ คะแนนนะครับ จบนะครับ แรงกว่า ไอ เจ็ด Gen หก นะครับผม ดังนั้นเนี่ย สบายใจได้เลยครับว่าในเซตเนี้ย หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับผม อ่าผม JEEPTECH นะครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยอะไรใดๆนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ยินดีที่จะตอบเสมอครับผมสำหรับวันนี้ JEEPTECH ขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับ น้อง อะไรวะ <laughs> ฮินวิน บี วัน นะครับผม แล้วก็พ่อมันนะครับผม ซี เจ็ดร้อย พี นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ